ค่ะที่เราจะได้เรียนกันคือการวาดภาพโดยคำนึงถึงความสมดุล ค่ะนักเรียนขั้นตอนที่1นะคะของการวาดภาพโดยคำนึงถึงความสมดุล ก็คือให้นักเรียนใช้สายตาค่ะในการกะนะคะครึ่งกระดาษค่ะแบ่งครึ่งกระดาษซ้ายขวาให้เท่ากันต่อมาในขั้นตอนที่2นะคะครูพรได้สมมุติขึ้นมาค่ะว่ามีก้อนหินนะคะ ที่ซ้ายนะคะก้อนใหญ่ส่วนด้านขวาเป็นก้อนเล็กนะคะนักเรียนคะ เราจะทำยังไงดีให้ทางด้านซ้ายและขวามี ความสมดุลกันนะคะมีน้ำหนักเท่ากันนะคะ ค่ะโดยครูพรแก้ปัญหาด้วยการวาดกบและแมลงปอค่ะโดยเอากบเนี่ยไปอยู่ในก้อนหินฝั่งที่เล็กกว่าและแมลงปออยู่ในก้อนหินที่ใหญ่กว่านะคะเพราะกบตัวใหญ่กว่าแมลงปอค่ะทำให้ภาพทั้งสองข้างเกิดความสมดุลกันแล้วค่ะ ต่อมาค่ะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะภาพที่ขาดความสมดุลนะคะมีน้ำหนักเพียงแค่ข้างเดียวนะคะซ้ายและขวาน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ จากภาพตัวอย่างนะคะก็จะมีก้อนหินมีกบมีแมลงปอแต่ว่าน้ำหนักนะคะมีแค่ทางด้านขวาด้านเดียวทำให้ซ้ายและขวาน้ำหนักไม่เท่ากันภาพไม่เกิดความสมดุล ต่อไปนะคะ